โค้งสุดท้ายคอหวยแห่ส่องเลขปลายประทัดธูปไอ้ไข่วัดสนามชัย คอหวยแห่ส่องปลายประทัดไอ้ไข่วัดสนามชัยพบเลข 600 ถึง 11 ที่แขวนอยู่บริเวณคอไอ้ไข่ เตรียมนำไปเสี่ยงโชค วันที่ 30 มิถุนายนบริเวณวัดสนามชัยอำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง พบชาวบ้าน เดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภไอ้ไข่วัดสนามชัย ไม่พลาดส่องเลขเด็ดปลายประทัด เห็นชัดเลข 600 และ 11 นำไปเสี่ยงโชค ซึ่งกระแสความเชื่อความศรัทธา ไอ้ไข่วัดสนามชัยให้โชคลาภแต่ละวันมีชาวบ้านนักท่องเที่ยว เดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภด้วยความศรัทธา หลังสมหวังปรารถนาสมความปรารถนานำรูปไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นต่างๆ พร้อมกับจุดประทัดแก้บน บอกถึงแรงศรัทธาที่มีต่อ ไอ้ไข่ขอให้ไหว้รับ ด้วยพลังศรัทธาไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์และบารมีหลวงปู่เปี่ยม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากแนวหน้า